กอไม้ไร่ค่ะเพื่อนๆ กอไม้ไร่จะเล่มเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่เลยหน่อไม้ วับ เราไม่ได้เอามีดมานะคะวันนี้ เราใช้มือเลยนะคะ เยอะมาก สั้นๆยาวๆ นี่เลย ไปกัน ไปกันต่อ สายตาก็ ซอกแซกเข้าไปในกอไร่ ว้าว นี่ไง อีกหนึ่งหน่อไม้ ว้าวสอง อันนี้สวยมาก นี่ไง สามเลย เพื่อนๆ อึ๊บ นี่เลย ข้างในอีกหนึ่งหน่อไม้ ข้างในอีกหนึ่งหน่อ เดี๋ยวนะจะให้เพื่อนๆดู อุ้ย ไม่ต้องขยายเนาะ เห็นไหม ข้างในนู้นอีกอะ จะเอายังไงอะ เดี๋ยวนะ นี่ ว้าว ข้างในนู้นเอาไม่ได้ นี่เลย นี่ หักหน่อไม้กันเลยเพื่อนๆ หน่อไม้บ้านเราไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา ถุงกระสอบอยู่ข้างนอก อันนี้หิ้วเข้ามาแต่ถุงพลาสติก คิดว่ามันมีไม่เยอะ นี่ เหยียบทิ้งเลย เดี๋ยวค่อยเอามีดตัด นี่ ได้แล้ว อีกหนึ่งถุง ต้นกอเดียว นี่อีก เล็กๆ โอ้อันนี้เสีย อันนี้หน่อเสีย อันนี้หน่อเล็กๆไม่เอา มันมีคนเข้าไปหาข้างในด้วย เฮ้ย ที่จริงมันมีนะ บางทีมันชอบแอบเราอยู่ นี่ก็สูงไปแล้ว แต่อีกหน่อยก็กินหมดแล้วเนาะ ผอมๆ เรียวๆ ก็ หักลงมาหมดแหละ นี่ไงอีกหนึ่งต้น เห็นไหม นี่ อุ้ย อีกหนึ่งต้น